ซึ่งเล่นกันระดับชาวบ้านกันบ้างค่ะ นั่นก็คือที่เรียกกันว่าบ่อนพนันไก่ชน ครั้งนี้ตำรวจเข้าไปจับได้ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เข้าไปจับในขณะที่นักพนันกำลังสนุกสนานกับการพนันขันต่อกันเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อเห็นตำรวจก็แน่นอนว่านักพนันก็ต้องวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง บางคนนั้นไม่ลืมเลยค่ะ ที่จะอุ้มไก่ชนของเขาติดมือไปด้วย เป็นภาพความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น เราอาจจะดูและขำ แต่ว่านักพนันเขาดูแล้วดิฉันว่าน่าจะเครียดกันมากกว่าค่ะ
เซียนพนันเกือบ50 คนตกใจ วิ่งหนีไปกันคนละทิศละทาง หลังตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนำกำลังเข้าปิดล้อมจับกุมบ่อนไก่ชนกลางทุ่งนาตำบลบ้านได้อำเภอแม่สาย หลายคนวิ่งหนีตำรวจจนลืมอุ้มเอาไก่ชนไปด้วย แต่บางคนที่อุ้มไก่หนีก็ไปไม่รอด ถูกจับทั้งคนทั้งไก่ชนครับ ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าบ่อนพนันไก่ชนแห่งนี้ลักลอบเล่นกันประจำและส่งเสียงดังลั่นทุ่ง จึงวางแผนนำกำลังเข้าจับ แต่บรรดาเซียนพนันไก่ชนไหวตัว วิ่งหนีลงกลางทุ่งอย่างรวดเร็วอย่างที่เห็น สุดท้ายตำรวจจับกุมนักพนันได้เพียง 5 คน พร้อมยึดของกลางเป็นไก่ชนที่ถูกเจ้าของทิ้งไว้ในบ่อนอีกหลายสิบตัว โดยมีนายไมตรีจริยาอายุ 49 ปี รับเป็นเจ้าของบ่อน ตำรวจจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ดูแบบนี้อาจจะเป็นคดีเล็กๆนะคะ แต่ว่าบ่อนพนันลักษณะแบบนี้ส่งผลกระทบต่อสังคมในระดับชุมชนมากทีเดียว